ซึ่งเป็นการ แข่งขันกอล์ฟประเพณีนะครับเชื่อมสัมพันธ์สมุยภูเก็ตครั้งที่สิบสี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมดีเจหนูนะครับอยู่ใน
นะครับ ซึ่งสิบสี่ครั้ง
โรงแรมโนราซึ่งเป็นงานกอล์ฟ
ก็น่าจะสิบกว่าปีนะครับที่มี
นะครับเป็นงานกอล์ฟประเพณีของสมุย
โครงการ มีกีฬาลักษณะเช่นนี้ขึ้นมานะครับ
ภูเก็ตนะครับ ตอนนี้ครับท่านนายอำเภอนะครับกำลังอยู่ที่บนเวทีนะครับเดี๋ยว
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ ในความสัมพันธ์ของพี่น้องทั้งสองเกาะนะครับ
รายละเอียดอย่างไรนะครับเดี๋ยว ผมตัดขึ้นไปที่บนเวทีให้นายอำเภอฟังนะครับ
ทั้งเกาะที่อยู่ฝั่งอ่าวไทยก็คือเกาะสมุยกับเกาะที่อยู่ฝั่งอันดามันก็คือเกาะภูเก็ตนะครับซึ่งเท่าที่ได้สอบถามความเป็นมาคร่าวๆนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ รู้สึกว่าไปพูดคุยไปอะไรกันที่เยอรมันนะครับครั้งแรกก็เลยได้มีโครงการนี้ขึ้นมานะครับก็เป็นความสัมพันธ์ของ ทุกๆท่านนะครับเลยทำให้กิจกรรมนี้มีกันมาอย่างยาวนานนะครับสิบกว่าปีแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับในความเป็นสมุยหรือความเป็นภูเก็ตนะครับจริงๆเราก็มีอะไรที่คล้ายๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ประการแรกคือเราเป็นเกาะเหมือนกันนะครับ นะครับเราเป็นเกาะแต่ว่าเกาะสมุยนะครับเราถือว่าเราเป็นน้องภูเก็ตนะฮะ นะครับเนื่องจากภูเก็ตนะครับอย่างแรกเลยคือภูเก็ตมีเนื้อที่ใหญ่กว่าเรา นะครับมีเนื้อที่ใหญ่กว่าสมุยสมุยเนี่ยเป็นเกาะอันดับสามของประเทศแต่ภูเก็ตได้เกาะอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ อีกประการหนึ่งก็คือภูเก็ตเป็นจังหวัดนะครับมีอยู่ ในจังหวัดมีอยู่สามอำเภอแต่สมุยเราเป็นอำเภอขึ้นอยู่กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆหรือว่าการดำเนินการดำเนินกิจการอะไรต่างๆบางทีสมุยเราอาจจะ ด้อยกว่าภูเก็ตนะครับต้องต้องต้องยอมรับเลยว่าบางทีอาจจะภูเก็ตอาจจะ สามารถที่จะเดินก้าวหน้าไปได้ดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องของโครงการงบประมาณอะไรต่างๆครับ ซึ่ง ในความเป็นสมุยนะครับผมได้พูดคุยกับหลายๆท่านนะครับที่ ได้ทำธุรกิจอยู่สมุยหรือว่ามาท่องเที่ยวนะครับก็ยอมรับว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราเอาภูเก็ตเป็นแบบอย่างนะครับทุกๆเรื่องแม้กระทั่งในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับในช่วงนั้นที่มีการปิดปิดประเทศและมีการเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งทางรัฐบาลก็ต้องได้ทำพื้นที่นำร่องก็คือภูเก็ตนะครับแต่สมุยเราก็แอบไปส่องไปดูภูเก็ตแล้วเราก็มาทำของสมุยเรา นะครับซึ่ง นะครับเราก็ถือว่า เราเป็นน้องแล้วกันนะครับวันนี้ ได้มีโอกาสที่ต้อนรับพวกท่านครับได้มาแข่งขันกีฬาประเพณี กอล์ฟในครั้งนี้นะครับครั้งที่สิบสี่ ก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็คิดว่ามาสมุยท่านคงมีความสุขนะครับท่านมาสมุยท่านไม่ได้มาง่ายๆนะครับท่านไม่ได้ขับรถข้ามเหมือนข้ามไปเกาะภูเก็ตครับท่านต้องนั่งเรือนะท่านไม่นั่งเรือท่านนั่งเครื่องบิน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านมาแล้วท่านก็ตักตวงความสุข ที่สมุยมีอยู่นะครับที่พร้อมจะให้ท่านให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ วันนี้เป็นการจัดงานเลี้ยงนะครับจัดงานเลี้ยงให้พวกท่านทั้งทั้งสองสมาคมแต่เราเน้นภูเก็ตครับเพราะว่าผมสอบถามมาแล้วปีที่แล้วสมุยแพ้ภูเก็ตวันนี้ก็เลยวางแผนเลี้ยงท่านเต็มที่ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่าน ดื่มได้เต็มที่กินได้เต็มที่ครับ สมุยกำลังเฝ้ามองท่านอยู่เพื่อจะล้างแค้นในพรุ่งนี้นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ <laughs> วันพรุ่งนี้นะครับก็ขอให้ท่านได้แข่งขันกีฬานะครับด้วยความสัมพันธ์อันดีนะครับแล้วก็มีความสุขนะครับที่ได้มาอยู่ที่สมุยนะครับแล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีงานเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งบรรยากาศผมว่าสมุยเรานะครับก็มีอะไรที่พิเศษพิเศษแล้วก็ที่ภูเก็ตไม่มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ ขอให้ท่านนะครับได้มาสนุกสนานอย่างเต็มที่ครับมาสมุยต้องสนุกสนานครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับในค่ำคืนนี้ดื่มกิน อย่างเต็มที่ครับสมุยมีไม่อั้นครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็แข่งขันกีฬาแล้วก็ ถึงวันที่ต้องเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านครับ สมุยยินดีต้อนรับทุกท่านครับขอเปิดงาน ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับท่านท่านอำเภอนะครับบอกว่านะครับให้นักกอล์ฟนะครับของ นะครับ
ก็ขอขอบพระคุณท่านชยพลอินทรสุภานะครับท่านนายอำเภอเกาะสมุยนะครับก็เป็นพ่อเมืองของเกาะสมุยที่นี่นะครับ
นักกอล์ฟของของภูเก็ตให้กินให้เต็มที่ แล้วก็กินให้เมาไปเลยนะครับพรุ่งนี้สมุยเราก็ได้ชนะนะครับ
ก็ ก่อนก็ขอขอบพระคุณนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาเกาะสมุยนะครับ
นะครับขอบคุณมากนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวดูมีบรรยากาศต่อนะครับซึ่งนะครับ
ที่ เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ในงานครั้งนี้นะครับเพื่อไม่ให้ซักช้าเสียเวลานะครับ
นะครับเดี๋ยวก็ดูนะครับ นะครับเดี๋ยวจะดูว่าบนเวทีมีอะไรบ้างนะครับ
ต่อไปก็เรียนเชิญ นายกสมาคมเกาะสมุยนะครับของสมุย
และยัง ยังอยู่กับผมหนูสมุยทีมกับรายการ
นายกสมาคมกอล์ฟสมุยนะครับ
นะครับ ไลฟ์สดนะครับจากสมุยทีม
คุณวรสิทธิ์พงษ์คำพันธ์ครับเรียนเชิญครับ
นะครับเดี๋ยวนะครับตอนนี้ทางนายกสมาคมกอล์ฟนะครับของเกาะสมุยนะครับซึ่งเป็นประธานจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
ครับกับเรียนท่าน
คือพี่ตั้มนะครับคุณผ่องพันธ์
พลตำรวจเอกเดชาบุญน้ำเพชร
อ่าคุณนะครับอ่ะโอเคนะครับอ่ะ
แขกผู้มีเกียรติ จากสมุย
ครับ
และจากภูเก็ตแขกผู้มีเกียรติจากภูเก็ตและก็สมาชิกกอล์ฟ เกาะสมุยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็มีความรู้สึกปลื้มปิติมากๆที่ทุกท่านที่มาร่วมเล่นกอล์ฟในวันพรุ่งนี้ ทั้งๆที่พวกท่านมีภารกิจในช่วงเช้าด้วยนะครับ ปีนี้เป็นครั้งแรกที่เราจัดเป็น ภาคเช้าและก็ภาคบ่ายเนื่องจากจำนวนนักกอล์ฟปีนี้ทั้งสิ้นตอนนี้ อยู่ในมือผมเนี่ย ประมาณนะครับ เจ็ดสิบสองบวกด้วยห้าสิบสาม เท่าไหร่ครับเจ็ดสิบสองบวกห้าสิบสาม ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนนะครับ เป็นนักกอล์ฟทั้งสองเกาะที่จะตีกันวันพรุ่งนี้แล้วก็ ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะเรียนจุดประสงค์การจัดการแข่งขัน แล้วก็เรียนในเรื่องของ itinerary ของกอล์ฟการแข่งขันพรุ่งนี้นะครับผมขออนุญาต แจ้งให้ทราบนะครับว่า พรุ่งนี้เช้า ช่วงหกโมงครึ่งเราจะมีข้าวต้มไข่ลวก เลี้ยงรับรองนักกอล์ฟช่วงเช้านะครับส่วนภาคบ่ายก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวหมู นะครับเลี้ยงนักกอล์ฟในช่วงบ่ายส่วนช่วงเย็นก็เราจะไปจัดปาร์ตี้ที่บ้านคุณสรพงษ์ลิ้มสุวรรณนะครับหรือโกเหนียวบนเขาเลยนะฮะพรุ่งนี้ก็คงจะสนุกสนานการแข่งขันพรุ่งนี้เราเล่นกันอย่างเต็มที่นะครับกฎกติกาก็เหมือนเดิมจริงๆแล้วเนี่ยผมจะมีอยากจะเรียนเชิญพี่แดงขึ้นมาด้วยนะครับไม่ไม่ทราบพี่แดงอยู่แถวนี้ไหมฮะ พี่แดงครับเรียนเรียนเชิญขึ้นมาเดี๋ยวเรามาคุยกันสักนิดนึงในเรื่องของ กติกาเราใช้กติกาเดิมทั้งหมดนะครับสามสิบหก system แล้วเราคิดคะแนน best ยี่สิบ รับถ้วยรางวัลนะครับสำหรับทั้งสองเกาะและหลังจากนั้นแล้ว ก็จะนำ คะแนนทั้งหมดมารวมกันใครตีได้น้อยคะแนนน้อยกว่านะครับนั่นหมายถึงว่าได้ under ได้คะแนนเนี่ยต่ำกว่าก็จะเป็นผู้พิชิตซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราสูญเสียแชมป์ไปให้กับภูเก็ต เราแพ้แบบกระจุยกระจายเลยนะครับครั้งนี้เนี่ยขุนพลของเราทั้งหมดเจ็ดสิบห้าคนเนี่ยจะมาทวง บัลลังก์จ่าฝูงคืนนะฮะขอเสียง นักกอล์ฟสมุยก่อนครับขอเสียงหน่อยครับ สู้ไหมนักกอล์ฟสมุย เอาผู้มาเยือนภูเก็ตเป็นไงขอเสียงหน่อย คนนี้คนเดียวเสียงก็ชนะหมดแล้วนะครับอันนั้นก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เราเนี่ยไม่ได้จัด โควิดมาสองปีที่แล้วแต่ปีที่แล้วเราตัดสินใจไปแข่งเลยที่ภูเก็ตนะครับ เพราะว่าภูเก็ตมี sandbox แต่เราก็ ประสบความสำเร็จอันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายก ออสด้วยที่ครั้งที่แล้วก็จัดงานได้อย่างสนุกสนานนะครับแล้ววันนี้ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุยก็เป็น host เป็นเจ้าภาพร่วมเป็นเจ้าภาพในงานจัดงานวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุยที่กรุณาเลี้ยงรับรองทุกท่านนะครับ ส่วน แน่นอนครับเดี๋ยวขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงพอดีผมมี member เป็นเป็นฝรั่งนะครับ Um, I would like to express my sincere thanks for all of you here, all the members of um, Samui Golf Association.
And very appreciate that you guys has been
ครับนั่นก็คือนะครับนายกสมาคม
volunteer to play in the morning shift,
กอล์ฟนะครับของ เกาะสมุย
which is we never have in
พี่ตั้มนะครับได้พูดถึงกับนักท่องเที่ยว
our thirteen times that we have a competition.
นักกอล์ฟเป็นชาว
Today,
ต่างชาตินะ
we have more golfer than about one hundred thirty-five.
ครับเพื่อ ที่จะให้เขาได้เข้าใจนะครับว่า
That, that's why
งานคืนนี้เป็นยัง ไง
we have to select the people to play in the morning time
แล้วพรุ่งนี้เป็นยังไงนะครับ ฉะนั้น ตรงนี้นะ ครับก็เดี๋ยวดู
and afternoon time.
บรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับก็
So thank you and appreciate.
นะครับมาจากไหน
Thank you so much.
นะครับ
Please warm applause to yourself to
ด้วยนะครับ
to volunteer to play in the morning time.
นะครับ วันนี้นะครับมีมีท่านนายอำเภอ
Thank you ครับ ขอบคุณสำหรับคนที่
นะครับ มีท่านนายอำเภอ มีท่านนายก
เป็นอาสาสมัครหรือว่าคนที่เสียสละนะฮะเพราะเข้าใจว่าวันนี้เราดื่มเยอะ
นะครับ นายกสมาคม โรงแรมภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ
พรุ่งนี้เช้าเนี่ย tee off เจ็ดโมงครึ่ง
ซึ่งนะครับซึ่งมา
ประมาณเจ็ดโมงเศษๆนะครับ
นะครับให้กับ
เพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่า
นะครับให้กับ
ทุกคนถ้าเมาแล้วไปตีเนี่ย
นักกอล์ฟทั้งสองเกาะนะครับ
ผมแนะนำว่าไม่ต้องนอนเลยนะฮะคืนนี้สำหรับนักกอล์ฟ
Two Island one Family Golf
นักกอล์ฟเช้านะฮะ ก็
Friendship นะครับ ซึ่งเป็น
ทานมาแล้วก็ไปทานข้าวต้มไปทาน
นะครับซึ่งเป็นการ การแข่งขันที่นะครับเชื่อม
ไข่ลวกที่สนามกอล์ฟสันติบุรีเลยนะครับ
ความสัมพันธไมตรีทั้งกับพี่น้องชาวเกาะสมุยนะครับ
สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องอีกนิดนึงก็คือพรุ่งนี้ต้องตีต้องตีบุตรน้ำเงินทั้งทั้งหมดนะครับ
นะครับ
พี่แดงฮะเป็นสักขีพยานด้วยพรุ่งนี้เราจะตีบุตรน้ำเงินนะฮะ เราไม่มี senior บุตรขาวนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ตี senior บุตรขาวเราจะไม่นับคะแนน นะฮะจะตีน้ำเงินทั้งหมดนะครับ แล้วก็นับคะแนนเรามีพรุ่งนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดี hole in one นะครับ มูลค่า หนึ่งแสนสามหมื่น บาททุกหลุมนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้ทาง ทางพิธีกรเนี่ยกล่าวขอบคุณสำหรับ สำหรับสปอนเซอร์ทั้งหลายนะครับ แต่ว่า main sponsor หลักเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับ ก็จะมีอันดับแรกเลยขอขอบคุณสนามกอล์ฟสันติบุรีครับเกาะสมุย อันดับที่สองนะครับต้องขอขอบคุณโกเหนียวนะครับโกเหนียวของพวกเรานะฮะโกเหนียวนี่จัดการเรื่องเสื้อ ของสิงห์นะครับจัดการเรื่องถ้วยรางวัลทั้งหมด ยี่สิบสอง ถ้วย หลายคนบอกว่าเอ๊ะยี่สิบสองถ้วยมันเป็น best ยี่สิบทำไมมียี่สิบสอง
นี่คือโกเหนียวนะครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของสนามกอล์ฟ
เราโกเหนียวแกแถมถ้วย น่ารักน่ารักสำหรับผู้บี้อย่างละหนึ่งถ้วยสำหรับสองเกาะนะครับ
แล้วก็โรงแรมนะครับ
เพราะฉะนั้นใครต้องการอยากจะได้ตำแหน่งผู้บี้ก็พรุ่งนี้ลองดูนะฮะ และนอกจากนั้นเราก็ยังมี Golf Citizen นะครับที่กรุณามอบเสื้อแข่งขันให้นะครับ แล้วก็ยังมีฟ้าทวีพรมาเปล่าวันนี้
มีท่าน นายกสมาคมพี่อ้วนนะครับซึ่ง
ฟ้าทวีพร
นะครับซึ่งมาอยู่ในงานด้วยนะครับ
อ่าอ่าฟ้าทวีพรนะครับโดยโกเงียบ
ท่าน
แล้วมีโกอูดสุราษฎร์บ้านสวย
ต้องกินอย่างเดียวนะพี่อ้วน
มีพี่กำธรวันนี้พี่กำธรอยู่ไหมครับ
นะครับนี่คือพี่อ้วนนะครับซึ่งเป็นนายกสมาคม
พี่กำธรยังไม่ได้มานะฮะพี่กำธรเนี่ยมอบเงินรางวัลมาให้อีกสองหมื่นบาท
อดีตนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งมาร่วมในพิธีกอล์ฟพิธี
พร้อม พี่กำธรเนี่ยมอบให้อีกถ้าใคร
จัดงานเลี้ยงของกอล์ฟด้วยนะครับ
hole in one ก็อีกได้อีกสองหมื่นก็มี มี ของที่ไหนอีกอ่าตอนนี้มีนัดนัดวันนี้ใครดื่มไวน์ไวน์ไวน์อร่อยไหมฮะวันนี้ แล้วกินแล้วเมาไหมฮะ ต้องขอขอบคุณขอเสียงให้ณัฐชัยหน่อยฮะคุณณัฐชัยวายครับ ไหนนัทอยู่ไหนโชว์ตัวหน่อยดิโน่นนู่นนะฮะบุรุษภาพสมุทรสีดำ
ครับคุณณัฐชัยนะครับคุณวาย
วายหมดนะถ้าวายหมดเนี่ย
นะครับ
หัวขาดเลยนะณัฐชัย
อืม
ณัฐชัยก็ช่วยเหลือกับพวกเราตลอดเวลานะครับเรายังมี สมาชิกกอล์ฟอีกหลายคนนะครับที่กรุณาช่วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้วยหอม ที่พรุ่งนี้เราจะโดบรับประทานกันทั้งวันเรามีไข่ลวกเรามีข้าวต้มมีก๋วยเตี๋ยว ข้าวต้มมัดนะฮะพี่ทรงวุฒิก็มอบข้าวต้มมัดพี่แป๊ะก็มอบ กล้วยหอม แล้วยังมีหวังนะครับก็มอบเบียร์อีก โอ้ยมีเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ พรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านพร้อมสนามต้องบอกได้เลยนะครับว่าสนามตอนนี้สมบูรณ์ที่สุดสนามสมบูรณ์ที่สุดและพวกท่านหลังจากแข่งกอล์ฟแล้ว วันพรุ่งนี้เนี่ยจ่าย สองพันแปดร้อย วันถัดไปท่านก็กลับมาจ่าย สองพันห้าร้อย สำหรับคนที่มีชื่อใน pairing นะครับอันนี้นี่ต้องขอขอบคุณสนามกอล์ฟสันติบุรีที่กรุณาให้ green fee ในราคาพิเศษนะครับ green fee ที่นี่ปกติประมาณ สามพันแปดร้อย นะครับครั้งนี้เนี่ยโกเหนียวและก็ทีมงานก็มอบ ราคาพิเศษให้นะครับหวังว่าเราคงจะมี โฮลินวันแตกนะครับพี่นะเราเคยมีมาแล้วนะครับเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อสิบปีที่แล้วนะฮะโฮลินวันแตกแต่ครั้งนี้เรามีเงินรางวัลมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอบคุณครับ อวยชัยเลยอวยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีรางวัลแค่แสนเดียวแต่ว่าอวยชัยเนี่ย เขาบอกว่า ถ้างานจัดที่สมุยแล้วเนี่ยเขาขอมอบ สามหมื่น บาทสำหรับโฮอินวันแต่ละหลุมให้นะฮะอวยชอนม่วงชัยอวยชัยม่วงชอนครับ
อืม
ก็
ครับ
ขอบพระคุณนายก
โอเคนะครับนั่นก็คือนะครับ
สมาคมกอล์ฟสมุยครับพี่ตั้มนะครับ ก็อย่าลืมนะครับนี่พี่ตั้มก็เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของของงานในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับผมแต่แกลืมบอกตัวเองนะครับ
พี่ตั้ม
ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านดื่มให้สำราญเลยนะครับ
พี่ตั้มขอสั้นๆหน่อยขอสั้นๆขอบคุณขอบขอบคุณเอ่อชาวสมุยครับผมพี่ตั้มเชิญเชิญเลยครับอ่า
เพราะพวกเรา เกาะสมุยก็เราได้ใส่ยานอนหลับไปให้ทุกท่านแล้ว <laughs> เปล่าครับผู้เล่นผู้เล่นครับก็พรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกท่าน
ต้องขอขอบคุณภูเก็ตนะครับที่นำทีมแข่งขันมาร่วมห้าสิบเจ็ดชีวิต
มีความสุขกับเกมการแข่งขันนะครับผม
รวมทั้งนำครอบครัวมาและก็มาเจ็ดสิบชีวิต
และก็ ขาดเสียไม่ได้นะครับก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะครับที่
อยู่อีกสองวันนะครับ บอกภูเก็ตที่
ทำให้งานวันนี้สำเร็จก็ดู
คราวที่แล้ว คว้าแชมป์ไปครั้งนี้เราเกาะสมุยจะมาทวงแชมป์คืน
เรียบร้อยดีนะครับก็ทุกท่านก็ขอ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วการแข่งขันประเพณีครั้งที่สิบสี่เนี่ย
ให้มีความสุขกับงานคืนนี้นะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อย
เป็นการแข่งขัน
ไปห้ามหันกันในกลางสนามนะครับผมก็มีรอบเช้ารอบบ่าย
ที่เรา มีร่วมกันต่อเนื่องมาถึงสิบสี่ปีแล้วนะครับ
รอบเช้าเมื่อทานเช้าแล้วตอนบ่ายจะทานก๋วยเตี๋ยวได้ก็ได้ก็ได้นะครับไม่ไม่คิดสตางค์เหมือนกันนะครับผมเชิญนะ
แต่ถ้ารวมโควิดที่เราหายไปสองปีก็เป็นที่เป็นปีที่สิบหกแล้ว
ก็ขอขอบพระคุณนะครับ
นะครับต้องขอขอบคุณภูเก็ตที่นำโดย
ครับราตรีสวัสดิ์นะครับผมสวัสดีครับ
พลตำรวจเอกเดชาบุญน้ำเพชรนำทีมภูเก็ตมาวันนี้เราหวังว่าการแข่งขันพรุ่งนี้คงจะสนุกสนานนะครับแล้วหวังว่าจะมีคนที่ได้รับรางวัลโฮลินวันครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ครับ ครับนั่นก็คือท่านนายกสมาคมนะครับท่านนายกสมาคมกอล์ฟของเกาะสมุยเรานะครับเอาละครับตอนนี้นะครับผมดีเจหนู Samuiteam นะครับก็เดี๋ยวจะเดินไปสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์นักกอล์ฟนะครับของเอ่อของชาวสมุยชาวภูเก็ตนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์นักกอล์ฟของคนสมุยก่อนนะครับว่าทีมสมุยพร้อมขนาดไหนนะครับซึ่งคนที่ผมเห็นตีเกิดต่อยและตีเก่งก็คือท่าน นายกนะนายกอ้วนนะครับ ท่านนายกอ้วนครับ ในนามของนักกอล์ฟสมุยพร้อมไหมครับอ่าขอหน่อยครับเออ
ครับสวัสดีครับ ในนามของทีม
สมุย
สมาคมกอล์ฟสมุย มีความพร้อมมากนะครับที่จะ คว้าแชมป์ครั้งนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นกอล์ฟเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างเกาะภูเก็ตกับ เกาะสมุย ซึ่งเดิมทีเนี่ยเป็น งานของสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตเป็นผู้เริ่มงานมาตั้งแต่ครั้งแรกนะครับและต่อมามีสมาคมกอล์ฟสมุยก็คือสมาคมภูเก็ต ได้มาร่วมมือด้วย แล้วเราแข่งกันแล้วสิบสี่ครั้งนะครับเออสิบสามครั้ง และครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สิบสี่ แล้วเราเป็นเจ้าภาพด้วยก็หวังว่า เราต้องคว้าแชมป์ที่บ้านในในถิ่นด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราขอต้อนรับ นักกอล์ฟทางภูเก็ตที่ มีความพร้อมที่จะมา แข่งขันในครั้งนี้นะครับแล้วเรามีงานเลี้ยงคืนนี้แล้วคืนพรุ่งนี้หลังจากแข่งขันเนี่ยเราจะมีการประกาศรางวัลที่บ้านคุณสอพงษ์ ลิ้มสุวรรณนะครับหรือ
เวลาก็คงจะ
สอพงษ์ครับที่ข้างสนามกอล์ฟ
ท่าน
สมิทบุรีนะครับ
น่าจะ
ก็ขอกำลังใจเชียร์กับ
แข่งขันกันดุเดือดพอสมควรนะ
นักกอล์ฟสมุยด้วยนะครับขอให้พี่น้อง
ครับ
พรุ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ
ชาวสมุยได้ โชคดี
น่าจะเน้นในการ
ครับสวัสดีครับ
มอบรางวัลด้วย
ครับท่านท่านนายกลงด้วยไหมครับ
พรุ่งนี้เล่นด้วยครับ
โอเค
ครับ
ขอกำลังใจจากพี่น้องชาวสมุย
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับครับผม ครับ ขอบคุณครับนั่นก็คือท่านนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวท่านเป็นอดีตแล้วนะแต่ว่าท่านช่วยเหลือการท่องเที่ยวมาตลอดนะครับนะครับก็มีหลายๆคนนะครับมีข้าวเหนียวนะครับมีท่านนายอำเภอเกาะสมุยนะครับท่านก็ขึ้นบนตาบนเวทีแล้วเมื่อกี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะพาไปนะครับนักกอล์ฟทีมของภูเก็ตนะครับนักกอล์ฟภูเก็ตนะครับว่านะครับไปสัมภาษณ์ท่านมาจากภูเก็ตไหมครับ อ่ะครับภูเก็ตเป็นไงบ้างครับท่านขอขอขอความพร้อมหน่อยครับท่านเชิญเชิญครับเออ ท่านครับอ่าโอเคครับครับผมอ่าครับ อ่า อ่านักกอล์ฟของของภูเก็ตเป็นไงบ้างที่มาเที่ยวนี้พร้อมไหมครับท่านที่พามาครับผมเชิญครับ ครับ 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 ครับนายอำเภอบอกว่ากินไวน์เต็มที่เลยนะครับพรุ่งนี้ได้เมา <laughs> โอเคครับขอบคุณครับท่านครับผมครับนั่นก็คือท่านนายกนะครับสมาคมกอล์ฟนะครับของ ของเอ่อของของภูเก็ตนะครับจากนั้นนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปที่ทีมภูเก็ตอีกทีมหนึ่งนะครับซึ่งนะครับมีพี่ทีมพี่นาวีมีท่านผู้กำกับนะครับที่มาที่นี้นะครับนะครับเนี่ยผม จะพาไปหาพี่นาวีนะครับ นะครับนี่โต๊ะนี้นะครับ นะครับโอเคนะครับนี่โต๊ะนี้ก็คือนักกอล์ฟภูเก็ตเหมือนกันนะครับ นะครับ
โอเค
สวัสดีครับพี่นาวีครับนี่มาจากภูเก็ตใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับ มาจากภูเก็ตครับผม
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ผมคุยกับท่านนายกสมาคมภูเก็ตแล้วนะครับอ่านะครับท่านเอ่อในนามท่านมานี่ท่านพร้อมขนาดไหนครับเนี่ยอ่าท่านเชิญขึ้นมาเลยครับครับผมพร้อมอ่านั่นอ่าครับ
ครับ ครับผม มาภูเก็ตครั้งนี้นี่มั่นใจมากเลยครับ
มามาสมุยครับสมุยอ่าชาวภูเก็ตนะอ่า
จากภูเก็ตจากจากภูเก็ตนะครับ มานี่มั่นใจมากตั้งใจว่าจะมาป้องกันแชมป์
อ่า
เพราะสมัยที่แล้วนี่ภูเก็ตเป็นแชมป์ แต่เราก็รู้ว่าสมุยก็เตรียมตัวอย่างดีเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้เรามาเอาแชมป์อีกเป็นครั้งที่สอง วันนี้ได้ไปทดสอบสนามครับ สันติบุรีถือว่าเป็นสนามที่มีความท้าทายอย่างยิ่ง ยาก ยากกว่าภูเก็ตเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามครับพรุ่งนี้แต่หลังจากที่ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วมีความสุข นะครับเป็นสนามที่ท้าทายและก็ชาวสมุยทุกคนต้อนรับอย่างดีมากแล้วก็ขอบคุณท่านรู้ไหมว่าวันมื้อกลางวันวันนี้ครับ เราไปทานข้าวกันที่ มีร้านอาหารข้าวแกงอยู่ใกล้ชายหาด พอทานเสร็จปรากฏว่ามีสุภาพบุรุษท่านหนึ่ง เลี้ยงอาหารกลางวันเรา เป็นคนที่มีน้ำใจมากนะครับขอบคุณรู้สึกว่าท่านออกชื่อเอาไว้ขอขอบคุณหน้าที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับโอเยงนะครับผม ขอบคุณอย่างยิ่งเป็นน้ำใจของชาวสมุยจริงๆครับแล้วก็มาครั้งนี้แม้ว่ายังไม่ได้แข่งขันแต่ก็มีความประทับใจอย่างยิ่งครับผมขอบคุณมากครับ
ครับช่วยเชิญอ่าพี่น้องชาวเกาะสมุยไปเที่ยวภูเก็ตหน่อยครับว่าเป็นไงบ้าง
พี่น้องชาวเกาะสมุยครับเรามีความเป็นพี่เป็นน้องกันเรามีความคล้ายคลึงกันหลายอย่างโดยเฉพาะคนที่มาเยี่ยมเรานี่จะต้องข้ามสะพานมาเพราะว่าเราเป็นเกาะด้วยกันเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนพี่น้องชาวสมุยทุกท่านไปเยี่ยมภูเก็ตนะครับเมื่อมีโอกาสเราชาวภูเก็ตทุกคนยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งครับผมครับ
ครับครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับนั่นก็คือนะครับ
ขอบคุณท่าน นายกสมาคมกอล์ฟนายกสมาคมกอล์ฟ
ท่าน ท่านนายกสมาคมอ่านะครับสวัสดีครับ
ครับผม
นะครับตอนนี้นะครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ท่านท่านนายกสมาคมกอล์ฟอ่านะครับ อ่าอ่านะครับโอเคครับท่าน
สดเลยสด
นะครับ
ไม่ไม่ไม่สดสด
นะครับโอเคโอเคครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ท่านนายกสมาคมกอล์ฟ ที่ภูเก็ตนะครับ ซึ่งพามา สี่สิบ กว่าชีวิตนะครับ เดี๋ยวดูด้วยว่าท่านพร้อมขนาดไหนครับเชิญครับท่าน นะครับ
ครับก็ ก็ในนามนักกอล์ฟจากภูเก็ตนะครับ วันนี้ก็ดีใจและยินดีที่ได้มีโอกาสมาร่วมกอล์ฟประเพณีที่เราเรียกว่ากอล์ฟ Two Island นะซึ่งเราวันนี้จริงๆแล้วเรามาหกสิบนายนะครับ เราเป็นอดีต แชมป์ฮะ วันนี้เราก็จะมารักษาแชมป์แล้วก็ยินดีแล้วก็ เนื่องจากเป็นกอล์ฟเชื่อมสัมพันธ์นะด้านธุรกิจด้านการท่องเที่ยวด้านสังคม นะภูเก็ตก็ดีใจมากมาวันนี้ทางสมุยเขา รับผิดชอบเต็มที่ต้อนรับอย่างดีแล้วก็ขอบคุณพี่น้องชาวสมุยนะที่ให้ความสำคัญกับกีฬากอล์ฟ นักกอล์ฟวันนี้ อ่าก็ถ้าเป็นประเพณีก็ประเพณีนะครับ แต่ว่าเรื่องฝีมือก็ต้องว่ากันนะครับภูเก็ตสู้เต็มที่ครับ เราจะเอาแชมป์ เราจะเอาแชมป์กับภูเก็ตครับ
ท่านท่าน ท่านท่านครับท่านครับ เมื่อกี้ผมเห็นฟังนายอำเภอบอกว่าให้ท่านกินไวน์เต็มที่เลยเพราะอะไรครับ
วันนี้นะก็ทาง ทางทางกอล์ฟเกาะสมุยนี่เลี้ยงปูเสืออย่างดี
วาง วางยาวางยาใช่ไหมครับ
แล้วก็เลี้ยงเหล้าเลี้ยงไวน์วางยาครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเรื่องไวน์เรื่องเหล้านี่อยู่ในสายเลือดของภูเก็ตแล้วครับ นะ
โอเค
ก็สบายครับ
โอเคครับเอาภูเก็ตสู้ๆครับภูเก็ตสู้ ครับผมโอเคนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือนะครับท่านนายกนะครับท่านนายกของเอ่อสมาคมภูเก็ตอ่านนายกสมาคมกอล์ฟภูเก็ตนะครับ ซึ่งนะครับท่านได้ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าสู้ๆวันนี้มารักษาแชมป์นะครับเอาละครับวันนี้นะครับผมดีเจหนู Samuiteam นะครับขอต้องขอบพระคุณนะครับทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมดีเจหนู Samuiteam นะครับวันนี้ นะครับอาจจะต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกับผมใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับท่านจะได้รู้นะครับว่าใครนะครับได้แชมป์เกาะไหนได้แชมป์เกาะสมุย รักษาอาเกาะสมุยชิงแชมป์ได้ไหม ภูเก็ตรักษาแชมป์ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามผมไปนะครับ ติดตามผมเวลาประมาณสักห้าหกโมงเย็นนะครับหรือว่าทุ่มสองทุ่มท่านติดตาม Samuiteam tv ซึ่งผมไลฟ์สดผ่าน Facebook Live และเป็น ทาง YouTube Channel นะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ช่วยไลค์ช่วยแชร์ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจกับ Samuiteam tv ขอบคุณน้องแคนนอนนะครับเอาละครับนั่นก็คือสิ่งที่ นะครับ นะครับวันนี้ก็นะครับมีการสังสรรค์ปีใหม่กันด้วยนะครับไปดูบรรยากาศนะครับเดี๋ยวผมพาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสักครู่หลังจากที่นะครับหลังจากที่ผม ให้ดูบรรยากาศตรงนี้แล้วนะครับก็ท่านสามารถที่จะเราก็จะหันหน้าไปนะครับ นะครับดูบรรยากาศนี่ก็คือพี่น้องนะครับนักกอล์ฟของภูเก็ เก็ตกับนักกอล์ฟของสมุยนะครับ ซึ่ง ส่วนมากร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นนักธุรกิจนะครับ แล้วก็นักธุรกิจกลุ่มนี้เป็นนักธุรกิจที่เขามีน้ำใจนักกีฬานะครับ ฉะนั้นนะครับท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่า นะครับเขามาแล้วเพื่อการแข่งชนะไม่ชนะนะครับฉะนั้นนะครับนี่ก็คือนะครับการ
ค่ะพี่ปอเมาไหมคะ
นะครับ นะครับผมไลฟ์สด ของ Samuiteam TV นะครับแล้วก็
หนูยังจำภาพเก่าได้อยู่นะ
วันนี้นะครับผมเฮียหนูนะครับขอต้อง
นั่นไง นั่นไง
ลาไปก่อนนะครับ กับบนเวทีกับพวกน้องๆนักดนตรีนะครับ โอเคนะครับ
ดังแค่นั้นเองเหรอคะ ยังไม่มายังไม่มายังมาไม่เต็มนะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งมาแน่นอน อ่ะเดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนมาฟังภาษาเพลงภาษาบ้านเกิดของพี่ปอบ้างนะคะพี่ปอเป็นคนที่ไหนคะ ยะลา อ๋อมือกีตาร์มือกีตาร์เรามาจาก แอล เอ นะคะ ร้องร้องสิร้องเพลงร้องเยอะแล้ว แอล เอ ที่แปลว่า ร้อยเอ็ด When I find myself in times of trouble, Mother Mary's come to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my heart of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. In the broken hearted people living in the world of free, there will be an answer, let it be. Though my own departed, there's still shine the down sea. There will be an answer, let it be. ลองได้ไหมคะ Let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be.